สวัสดีครับท่านผู้ชมที่จะกลายเป็นผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมในไม่ช้านะครับ วันนี้ครับทางกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขมีความยินดีครับที่เราจะแนะนำนะครับการทำชูชีพแบบง่ายๆ ชูชีพ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยแม้ท่านมีตังค์นี่ก็หาซื้อยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามีความจำเป็นที่อาจจะต้องทำชูชีพใช้เองนะครับ โดยการใช้เสื้อเก่าๆเนี่ย2ตัวนะครับ ที่จะมาตัดเย็บแล้วก็ใช้ขวดน้ำนะครับที่เหลือใช้เนี่ยครับในการทำชูชีพ วิธีการเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาสาธิตให้ท่านดู แล้วเราจะทดลองดูนะครับว่าชูชีพที่เราทำเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงไหมครับว่าลอยน้ำได้ อย่าง ปลอดภัยหรือเปล่า
ค่ะ การทำเสื้อชูชีพอย่างง่ายนะคะ อุปกรณ์ไม่ยากค่ะ ท่านก็มีเสื้อเก่าๆ เป็นเสื้อยืดต้องคอกลมนะคะ จะได้สวมใส่ง่ายนะคะ 2 ตัว ไซส์เท่ากันนะคะ จะไซส์ M ก็ M ไซส์ L ก็ L ด้วยกันนะคะ ซึ่ง เก่าๆ อย่างนี้อย่างที่ยกตัวอย่างมาให้เห็นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 ก็คือมีกระดาษนะคะ กว้าง 14 คูณ 11.5 นิ้วนะคะ ซึ่ง เราก็จะเอามาทำเป็น แบบหรือเป็น pattern นะคะ ซึ่งแบบหรือ pattern ตรงนี้นะคะ เราก็เมื่อได้กระดาษมาเนี่ยนะคะ เราก็เอามาแบ่งเป็นช่องๆ ซึ่งช่องๆก็จะเห็นได้ว่าจะมี 4 ช่อง ช่องหนึ่งแบ่งออกมาก็จะได้ 3.5 นิ้วหรือ 3 นิ้วครึ่งนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ช่องอย่างนี้นะคะ ซึ่งวิธีการตรงนี้ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือกรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มเย็บผ้า ที่ขาดไม่ได้เลย คือขวดน้ำขนาด 600 มิลลิลิตรนะคะ หรือขวดขนาดกลางนะคะ วิธีการเริ่มเลยนะคะ เราเอาเสื้อมานะคะ แล้วก็ตัดแขน ตัดทีละตัวนะคะ เราจะตัดที่วงแขนนะคะ เพื่อที่จะได้ เหลือส่วนหนึ่งไม่ต้องมาเย็บอีกนะคะ ตัดวงแขนทิ้ง อีกตัวหนึ่งก็ตัดวงแขนเช่นเดียวกันนะคะ ตัดแขนทิ้งออกไป หลังจากตัดเสร็จนะคะ สองตัวนี้เราก็จะจับมาซ้อนกันเห็นไหมคะนี่นะคะตัวนี้ ตัดแขนออกมาแล้วนะคะอาจจะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งให้สวยนะคะนี่ก็ตัวนี้ ตัดออกมาแล้วเอามาซ้อนกันค่ะ ซ้อนกัน ให้อยู่ข้างในข้างนอก เสร็จแล้วนะคะพอเราซ้อนกันเสร็จ เดี๋ยวเราก็ วางแพทเทิร์นนะคะถ้าหากไม่ให้มันหลุด เราก็เนาหัวไหล่ไว้ก่อนได้ นะคะเนาตรงหัวไหล่ ของผ้าไว้นะคะเนาง่ายๆไว้ก่อนหรือจะเย็บไปเลยก็ได้นะคะเย็บด้นถอยหลังเพื่อให้มั่นคงนิดหนึ่ง นะคะ เนาไว้ก่อน เนาสองข้างเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเนาให้ดูข้างเดียวก่อนนะคะให้เข้าใจตรงกันว่าเราจะ วางแพทเทิร์นนี่นะ
เริ่มเมื่อกี้ใหม่
เริ่มแล้ว
เราก็เอา pattern มาวางนะคะหรือว่ากระดาษแบบที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยกะขนาดให้อยู่ประมาณนี้นะคะขอบของวงแขนเสื้อนะคะจากนั้นเราก็มา mark จุด ทำจุดไว้นะคะเพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะวาด ออกมานะคะ mark ออกมาทั้งหมด นะคะเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นตามจุดที่เรา mark ไว้นะคะ เริ่มจากเส้นข้างล่างก่อน นะคะเรา mark จุดเสร็จเราก็จะเย็บ นะคะเย็บถ้าหากว่ามีจักรเนี่ยเย็บแป๊บเดียวเองแต่ถ้าหากว่าไม่มีจักรเราเย็บมือกันนะคะ ข้างหน้าเสร็จก็มา mark จุดข้างหลังกะระยะพอกันนะคะซึ่งวิธีกะก็ง่ายๆให้รวดเร็วเราดูจาก pattern ที่วางไว้แล้วข้างหน้า นะคะเราก็จะได้ บริเวณที่เท่ากัน เอาละค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาเย็บ เอาสองตัวให้ติดกันนะคะ จะเริ่มต้น นะคะ จากตรงจุดนี้ก็ได้นะคะจุดแรกสุดจุดบนสุด วิธีเย็บ เพื่อให้ ถ้าบางท่านเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะไม่สวยไม่งามนะคะท่านสามารถเนาไว้ก่อนได้นะคะแต่ถ้าหากว่ามั่นใจนะคะมั่นใจเลยในการเย็บว่าเราเย็บได้สวยงามเราด้นถอยหลังไปเลยนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะก็คือเราก็จะมีช่องสำหรับใส่ขวดทั้งหมดเนี่ย8ช่องคือข้างหน้า4ช่อง ข้างหลัง4ช่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขวดที่เราเตรียมไว้คือขวดขนาดกลางหรือว่าประมาณ600มิลลิลิตรเนี่ยนะคะมาใส่ เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นช่องหรือเป็นกระเป๋อที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยนะคะใส่เข้าไป ทาง เสื้อ ทาง คอเสื้อนะคะก็ใส่เข้าไปบรรจุใส่เข้าไปข้างหน้า4ขวดข้างหลัง4ขวดนะคะนี่เสร็จแล้ว นะคะนี่ก็คือใส่เข้าไปครบแล้วทั้ง8ขวด เราก็ เย็บวงแขนนะคะวงแขนซึ่งตะกี้นี่เรายังไม่ได้เย็บติดกันใช่ไหมคะเราเย็บให้มันติดกันเลยและตรงนี้เนี่ย แน่นอนขวดไม่ลอยไม่หลุดออกมาแน่นอนแต่บางคนกลัวว่าเดี๋ยวขวดจะออกมากองเราสามารถเย็บปิดปากขวดได้นะคะ แล้วก็นำไปสวมใส่ เพื่อที่จะลงไป เวลาที่เตรียมตัวในการที่จะต้องลุยน้ำหรือว่ามีน้ำเข้ามานะคะ เสื้อตรงนี้ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วนะคะว่าคนที่มีน้ำหนัก 80 กิโลเนี่ยสามารถจะทำให้ลอยตัวได้ค่ะ
อย่างน้อยก็ทุ่นทำให้เรา ตัวเบา
อ๋อ อันนี้หมายถึงช่วยคนใช่ไหม
ใช่ใช่
อาจจะเราปิดไปก่อน
เออ
จะจมไหม
พี่ก็กลัวไงพี่จับเสื้อไว้
นี่แล้วไม่เป็นหรอกไม่จมไม่จม
จมไหมไม่จม ไม่จมไม่จมไม่
พี่
อะไรนะ
มั่นใจไหมโอเค
ได้ไหมได้ไหม
นี่ไงไม่จมนี่ไง
ไม่จมไม่จมเอาพี่จับเสื้อไว้อย่าให้มันลงมา
อุ้ยพอยกขาขึ้นมันนั่นน่ะ
ทำไมคะยกขาขึ้น
ยกขาแล้วมันเหมือนจะจมอ่ะ
ไม่จมไม่จมถ้าอย่างนั้นถือว่าพี่ลอยแล้วไม่ได้เราไม่ได้
ลองดูก่อน ไม่ได้
อาจจะจุ๊บอย่างนี้อาจจะจุ๊บอย่างนี้พี่เขากลัว
ไม่รู้สึกว่าตอนเวลานอนนะคะมันมีความมั่นใจหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่โก๊กเอกแต่ว่าเวลาไอ้เนี่ยมันเป็นห่วงตรงช่วงเนี้ยว่าไงต้องเย็บตรงนี้ติด เพราะว่าเราจะไม่ได้พะวงตรงนี้ไงคะ
เย็บติด ใช่ค่ะเราจะใช่
แล้วเราก็จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะโอเค